ช่วงนี้มีแต่ fino เลยนะครับท่านผู้ชม เหลืออีกคันหนึ่งนะครับขอให้ไปเอามาทำอยู่นะครับ เขาบอกว่าต้องให้ รีบให้ผมทำก่อนที่ผมจะลงเกี่ยวข้าวนะครับท่านผู้ชม คันนี้ fino ซื้อ น้องเขาไปซื้อของเก่ามา อะไรขาดหลายอย่างครับทั้งรีเลย์สตาร์ททั้งแบตเตอรี่ทั้ง ชุด กรองอากาศนะครับ แต่ก็ยังโชคดีที่ไปซื้อของเก่าที่เขาทิ้งหลายปีแล้วแต่ เอามาใส่แค่ตัวที่มันขาดหายไปนะครับแล้วก็ตั้งวาล์วใหม่ล้างคาบูใหม่ติดครับ ติดและขี่ดีด้วยเนี่ยนี้ ถือว่า ซื้อรถได้โชคดีนะครับ ลังหนูนี่นะครับของคันนี้ เดี๋ยวแล้วคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถคนแก่ใช้แกบอกว่าแกขี่ไปวัดแล้วครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม หมุนแบบอย่างเร็วอ่ะไม่มีกำลังอัดอะไรเลยนะครับเสียงอย่างนี้คือรถที่ไม่มีกำลังอัดนะครับ เดี๋ยวจะมาลื้อดูครับท่านผู้ชมจะไปแกะดูข้างในว่ามันจะเป็นที่ วาล์วยัน วาล์วขาด หรือ หัวเทียน ขาดบางทีมันก็มีนะครับใส่หัวเทียนขาดแล้วกระเด็นออกมาเหลือแต่เกลียวไว้นะครับ ที่กำลังอัดมันไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวเราดูครับ ถอดชุดสีออกแล้วนะครับท่านผู้ชม หัวเทียนยังดีนะครับ หัวเทียนยังดีแสดงว่า กำลังอัดน่าจะออกจาก ชุดวาล์วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มีวาล์วตัวไหนยันหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ใช่วาล์วยันแล้วนะครับเสียงพัดลมอาจจะเข้า ในวิดีโอหน่อยนะครับ นี่ครับ หมุนข้อเบี่ยง วาล์วไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวให้ดูในมุมกว้าง นี่นะครับสังเกตที่วาล์วนะครับ วาล์วไม่ทำงานนะครับน่าจะเป็นที่โซ่ลิ้นตกนะครับ ตัวนี้นะนี่วาล์วค้างอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องก็ หมุนได้ปกติแต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ทำงานเดี๋ยวเรามาแกะดูฝา นะครับแกะดูฝา เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ เจอสาเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับโซ่ลิ้นตกนะครับ ตัวข้างบนตกนะครับลองหมุนดูแล้ว โซ่ยังหมุนอยู่นะครับแต่ตัวข้างบนตก mark ยังอยู่ศูนย์ใต้บน เนี่ย mark ยังอยู่ อยู่ในช่วง ปิดสุดอยู่นะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ ว่าวาล์วจะคดไหมนะครับ วาล์วไม่คดก็โชคดีไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาขึ้นนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะติดไหมนะครับ เจ้า fino ที่โซ่ราวลิ้นตกนะครับตอนนี้ก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาขึ้นแล้วตัวดันโซ่สุดโซ่น่าจะยืด นะครับแต่ผมแก้ไขให้เขาก่อนโดยการต่อตัวดันโซ่นะครับ เอาขึ้นแล้วต่อตัวดันโซ่เดี๋ยวตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะติดอยู่เพราะว่ากำลังอัดเขาดีอยู่นะครับดีที่วาล์วไม่คดนะครับ ติดนะครับท่านผู้ชม การแก้ไขแบบผมนี่คือการแก้ไขเฉพาะหน้านะครับการแก้ไขแบบ ประหยัดใช้ได้ไปก่อนจริงๆแล้วทางที่ดีก็คือต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนรุ่นนี้มัน น่าจะต้องผ่าเครื่องนะครับ ก็มันจะเป็นงานที่ใหญ่ สำหรับการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเฉยๆนะครับ ก็ ต่อตัวดันโซ่แล้วใช้ไปก่อนครับ เอาไว้ค่อยทำเครื่องครั้งเดียวไปเลยเพราะว่ารถแกก็เริ่มกินน้ำมันเครื่องแล้วนะครับแกบอกว่ามันเริ่มกินน้ำมันเครื่องแล้ว นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ fino ที่สตาร์ทไม่ติดนะครับก็คือโซ่ราวลิ้นตกนะครับ ดีที่วาล์วไม่คดครับ บางคันนี่โซ่ราวลิ้นตกนี่ วาล์วคดนะครับต้องเปิดฝาทำใหม่นะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ